3 อันดับราศีดวงดีที่สุดในเรื่องความรักปี 2568 ได้แก่อันดับแรกราศีพฤษภ ราศีพฤษภผมจะบอกว่า เป็นธาตุดินนะธาตุดิน ดินในที่นี้คือดินความมั่นคงผมจะบอกลักษณะของราศีพฤษภให้ฟังหนึ่งอย่างก็มากกว่าหนึ่งอย่างแหละก็คือว่าราศีพฤษภเนี่ย จริงๆแล้วแต่งออกยาก ปากแข็งถามว่าทำไมแต่งออกยากก็เพราะปากแข็งเป็นคนที่แบบ เป็นกับ เขาเป็นคนหนักแน่นน่ะเขาเป็นคนที่พอคิดอะไรในใจ เขาจะพูดไปอีกคนละเรื่องเลยไม่ใช่ว่าเขารักคนนี้นะแต่อีกอย่างหนึ่งปากเขาก็พูด หนักแน่นไงหนักแน่นว่า คนฉันไม่รักอะไรอย่างนี้ฉันไม่เห็นชอบเธอเลยกินอะไรแทนที่จะบอกว่าอร่อย ก็บอกว่าก็งั้นแหละประมาณนี้นะราศีพฤษภส่วนมากนะไม่ใช่ทุกคนนะมักจะเป็นแบบนี้และอย่างคือราศีพฤษภเป็นคนเก็บอารมณ์เก่งเก็บความรู้สึกเก่งถ้ารู้สึกรักก็จะไม่ยอมพูดออกไปตรงๆไม่ยอมเสียหน้าเป็นคนปากแข็งแต่ ใจก็แข็งด้วยใช่แบบประเภทแบบนี้เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีพฤษภเป็นคนที่ธาตุดินธาตุดินแข็งธาตุดินมั่นคงเวลาที่เขาโชคดีมักจะไม่ได้โชคดีเรื่องความรักแต่ทำไมต้องพูดก่อนว่าดวงดีความรักในปีนี้ จึงบอกว่า โชคดีในเรื่องการเงินการทองเพราะเป็นคนแข็งเป็นคนที่ เก็บงำอารมณ์เก่งเป็นคนนิ่งเป็นคนที่อะไรประมาณพวกนี้การเงินเลยดีเพราะการเงินต้องอาศัยความอดทนไม่ว่าจะลงทุนในหุ้นลงทุนในอะไรต่างๆลงทุนในที่ดินลงทุนในอะไรต่างๆพวกนี้การลงทุนทุกประเภทต้องอาศัยความอดทนความใจเย็นระเบียบวินัยจึงบอกว่าราศีพฤษภจึงโชคดีเรื่องการเงินการทองแต่ว่าเรื่องความรักต้องอาศัยความละเอียดอ่อนความจริงใจอะไรพวกนี้เลยไม่ค่อยมีโชคในเรื่องความรักนั่นเองก็พูดตามหลักเหตุและผล แต่ทำไมถึงดวงดี ผมจะบอกนะว่าราศีที่โชคดีในเรื่องความรัก ในปี 2568 เนี่ยเป็นธาตุดินหมดเลย ปีนี้ดาวมฤตยูเข้า 2568 นะดาวมฤตยูมันเข้ามา 2-3 ปีแล้วแหละมันต้องมีเริ่มอะไรเปลี่ยนแปลงใน 2-3 ราศีนี่แหละจึงบอกว่าดาวมฤตยูเข้ามันเป็นดาวกระแทกเหมือนกับและปีนี้ปีงูไฟ จึงบอกว่ามันกระแทกมาเนี่ยมันเคาะคลังสมบัติพอเข้าใจไหมเคาะคลังสมบัติมันหมายถึงว่าพอมันเคาะคลังเนี่ยมันทำให้ดินเนี่ยถูกขุดอันนี้อาจจะอธิบายในหลักเหตุผลหน่อยนึงนะไอ้หลักอะไรอย่างนี้หน่อยนึงนะพอมันเคาะคลังสมบัติมันหมายถึงว่ามันดินมันได้ถูกกระทบ พอมันถูกกระทบเสร็จราศีพฤษภจะเป็นราศีแรกเลยอาจจะเป็นอันดับที่3แต่ว่าความจริงมันก็น่าจะอยู่ต้นๆเลยนะคือมันถูกกระทบจึงบอกว่าบางคนที่ไม่คิดจะแต่งสมมุตินะบางคนไม่คิดจะแต่งเลย มันสั่นน่ะมันเกิดความที่แบบว่าใจอ่อนใจอะไรขึ้นมาแล้วบางทีไม่ใช่แค่เรื่องพวกนี้บางทีมันคิด อยากจะหาคู่ครองหรือมีคู่เข้ามากระทบ เลยอาจจะเจอคู่กระทันหันหรือบางคนก็อาจจะอยากแต่งบางคนก็อาจจะมีคู่เข้ามาจนอยากใช้ชีวิตร่วมกันจึงบอกว่าโชคดีเรื่องความรักจากที่บางคนเฉยๆนะไม่เคยมีคู่เลยในตลอดรอบที่ผ่านมาสำหรับราศีพฤษภ ปีนี้ปี 2568 หรืออาจจะเจอตั้งแต่ปีก่อนหรือว่า2ปีก่อนก็ได้ในช่วงที่ดาวมฤตยูเข้า มีคู่เข้ามาครับผมจะว่าบางทีอาจจะ อายุน้อยกว่าหรือมากกว่าก็แล้วแต่แต่เป็นคู่คนที่แบบเป็นสเปคของใครหลายๆคนในฝันเลยก็ได้สำหรับราศีพฤษภจะเจอแจ็คพอตแบบนี้ส่วนอันดับที่2ราศีมังกร อย่าลืมนะ3ราศี ที่บอกนี่เป็นราศีธาตุดินหมด ราศีพฤษภผมย้ำก่อนว่าอาจจะได้คู่รวยคู่หน้าตาหล่อคู่ดีคู่ที่แบบ perfect นะคู่ที่กระทบธาตุดินเนี่ยเพราะธาตุดินมันธาตุแห่งความมั่งคั่งอยู่แล้ว และบางคนเนี่ยผมจะใช้คำว่าราศีมังกรราศีมังกรเป็นราศีเงียบขรึมไม่ชอบพูดอะไรก็เหมือนกับราศีพฤษภแหละเป็นราศีแข็งเหมือนกันเพราะเป็นดินแข็งแต่ราศีมังกรพอ ปีนี้จะเจอคู่ความจริงเจอมาก่อนอาจจะเจอตั้งแต่ปีก่อนเราก็ได้ราศีมังกรหรืออาจจะเคยคบกันก็คือคบกันมาก่อนแล้วบางคนหรืออาจจะเจอปีนี้เลยก็ได้ราศีมังกรโชคดีในเรื่องความรัก เนี่ยละแต่ผมไม่นับสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะผมไม่นับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะถ้ามีคู่แล้วคุณก็คบกันไปความรักของคุณก็ดีไปเรื่อยๆเพราะมันเน้นเรื่องความรักดีไงราศีมังกรก็จะเจอคู่ในช่วงนี้เนี่ยผมใช้ช่วงตั้งแต่66 67 68 3 ปีตั้งแต่ดาวมฤตยูเข้าราศีพฤษภเนี่ยจึงบอกว่ามังกรก็อาจจะมีสิทธิ์ได้เจอคู่ได้พบคู่หรืออาจจะได้แต่งงานส่วนสุดท้ายราศีกัน ราศีกันเขาเรียกว่าราศีคานทองนิเวศ แต่ก็จะได้พบคู่ใน ปีนี้ปี 2568 หรือว่าอาจจะก่อนหน้านั้นแต่คู่ของราศีกันผมจะบอกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะลูกคู่ของราศีมังกรกับกัน อาจจะไม่ใช่คู่ที่ต้องจดทะเบียนสมรสเสมอไปคุณอย่าไปคิดว่าการจดทะเบียนสมรสเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องจดบางทีจดแล้วอาจจะแย่กว่าเดิมผมย้ำไว้ประมาณนี้นะบางทีคุณอาจจะเป็นคู่รักที่แต่งงานสมมุติเฉยๆนะแต่งงานไปแล้วไม่มีลูกแล้วก็แต่งงานไปแบบ เป็นเพื่อนกันเป็น boyfriend girlfriend แล้วจดทะเบียนสมรสก็ไม่จำเป็นต้องจดแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันก็อาจจะเป็นคู่แบบนั้นก็ได้หรือจะจดก็แล้วแต่แต่ว่ามันเป็นคู่แบบเพราะว่า3ราศีนี้คุณต้องดูก่อนเป็นคู่ที่เป็น3ราศีที่แต่งออกยากเป็น3ราศีที่ บางทีมี safe zone ในตัวเองค่อนข้างสูงเป็นแบบอะไรประมาณพวกนี้เพราะใจแข็งปากแข็งแล้วก็เป็นดินแข็งด้วยนะครับผมก็จบไปแล้ว ใครต้องการดู ลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งกับผมก็ ช่องทางทางโปรไฟล์นะครับผม บ้านเขียวบ้านแดงอะไรก็ติดต่อทาง บ้านเขียวนะครับผมก็ หรือ ถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่ผมจะส่งไปเรื่อยๆหรือว่าไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก็ติดตามช่องทางตรง ติดตามช่องผมได้นะครับผมก็ที่ในตรงช่องโปรไฟล์อะไรยังไงก็ติดตามในช่องของผมได้ที่จะ มีข่าวสารใหม่ๆนะครับผมวันนี้ก็ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก็ฝากกดติดตามนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ